นี่แพลตฟอร์มนะครับเรียกได้ว่าอยู่รอบล้อมตัวเรานะครับทุกธุรกิจเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มเกือบทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันครับว่าถึงยุคแพลตฟอร์มนะครับเราพร้อมหรือยังครับก่อนอื่นนะครับขอบอกว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มอยู่รอบล้อมตัวเรานะครับแทบทุกเรื่องเลยนะครับที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือเราดาวน์โหลดแอปมาแอปแต่ละตัวครับทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มก็คือคอยเชื่อมเราเข้ากับคนอื่นนะครับแล้วทำให้เราสามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้มากมายครับเช่นแพลตฟอร์มเรียกรถแท็กซี่มารับเรานะครับหาที่พักให้เราเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราคุยกับเพื่อนได้นะครับทางออนไลน์ไปจนถึงการซื้อของ ซื้อสินค้าออนไลน์พวกอีคอมเมิร์ซต่างๆก็เป็นแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มต่างๆนะครับจึงเป็นธุรกิจที่ใหม่และก็มาแรงนะครับและกลายเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญสูงมากการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจใหม่ๆจึงเกิดขึ้นมาจากแพลตฟอร์มครับคุณณัฐาครับถ้าเราย้อนไปดู10กว่าปีก่อนปี 2008 นะครับเราจะเห็นว่าบริษัทที่มีมูลค่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับส่วนใหญ่เป็นพวกบริษัทน้ำมันหรือบริษัทผลิตสินค้าแทบไม่ค่อยมีพวกแพลตฟอร์มแต่10ปีให้หลังก็คือปีก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นว่า6บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Google Microsoft Amazon Facebook Tencent พวกนี้คือธุรกิจแพลตฟอร์มทั้งสิ้นแล้วธุรกิจที่เราเรียกว่ายูนิคอร์นหรือบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงๆเกินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป เกือบทั้งหมดก็เป็นแพลตฟอร์มครับเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มกำลังเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของโลกที่ไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจไม่ได้แล้วครับ